สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มวิว TikTok นะครับ ปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสครับ ให้เราเลือกโพสต์ที่เราต้องการปั๊มนะครับ ผมได้ทำการโพสต์แล้วนะครับ ตอนนี้มียอดคนดูอยู่ 4 วิวนะครับ ผมเลือกโพสต์นี้นะครับ ให้เรากดไปที่จุด 3 จุดนะครับ มุมขวา แล้วเรากดคัดลอกลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเลย หลังจากที่เราได้ลิงก์แล้วนะครับ ให้เราไปที่ Google Chrome ครับ search หา likenow24 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกอันแรกเลยนะครับ เว็บ likenow24 ครับ คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็จะพามาหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ กดสมัครได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็มีกรอกชื่อบัญชีผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยครับ จากนั้นเราก็นำรหัสมากรอกนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ เว็บ likenow24 นะครับ ก็จะมีบริการปั๊มไลค์ ปั๊มติดตาม ปั๊มวิว ปั๊มคนดูไลฟ์สดนะครับสำหรับใครที่สมัครใหม่นะครับ ให้กดไปที่เติมเงินได้เลยครับ แล้วก็พิมพ์ยอดที่เราต้องการเติมนะครับ แล้วก็กดจ่าย ก็จะมีทั้งพร้อมเพย์แล้วก็ Wallet นะครับนั้นก็ให้เรากลับไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ให้เรากดคลิกที่หมวดหมู่นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปหาเพิ่มยอดวิว TikTok นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่บริการนะครับ แล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะครับ มีบริการเยอะเลยครับ แต่ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับคำอธิบายก็จะเป็นการแนะนำการให้บริการนะครับ ให้เรานำลิงก์ที่ก๊อปมานะครับ จากตอนแรกเอามาวางนะครับ แล้วเราก็กรอกจำนวนที่เราต้องการก็คือยอดวิวนะครับ ผมจะเอาประมาณ 1,000 นะครับ ถ้าใครต้องการมากกว่านี้ก็สามารถกรอกลงไปได้เลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดส่งได้เลยนะครับ กดตรงนี้ ระบบก็จะเด้งนะครับว่าได้รับคำสั่งของคุณแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ และถ้าเราอยากรู้ว่าคำสั่งเราเป็นยังไงบ้างกดที่ขีด3ขีดนะครับ กดที่คำสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งซื้อล่าสุดที่เราเพิ่งกดไปนะครับของ TikTok ให้เลื่อนไปทางขวานะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับ ตอนนี้ยอดวิว 4 วิวอยู่นะครับ แล้วก็รีไปเรื่อยๆ ดูว่ายอดวิวจะขึ้นเสร็จตอนไหนนะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ ตอนนี้นะครับ likenow24 ก็มีบริการเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดไลค์ แล้วก็เพิ่มคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ยอดแชร์ ยอดบันทึกของ TikTok นะครับ แล้วก็คนดูไลฟ์สด แล้วก็ยอดวิวครับ มีบริการทั้ง Facebook YouTube Twitter TikTok แล้วก็ Instagram นะครับ ครับ เราก็รีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยอดวิวเราก็ได้แล้วนะครับ 1,067 วิวนะครับ ครับ เราก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วครับ